ดาร์กช็อกโกแลตชนิดพิเศษที่ถูกผลิตขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยเทพเจ้าโพไซดอน เป็นช็อกโกแลตพันธุ์พิเศษที่มีเพียงไม่กี่สายพันธุ์เท่านั้นในเรื่อง Fate นะครับที่เป็นสายนักรบ หากใครเล่นเกม Fate ก็จะคุ้นหน้าช็อกโกแลตสายพันธุ์นี้เป็นอย่างดีนะครับ แน่นอนนะครับจะเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่ชื่อว่าน้อง Caenis งานของค่าย Good Smile Company ในสเกล1:7 นะครับ ตั้งแต่ทำคลิปรีวิวมาไม่เคยมีตัวละคร Fate เลยนะครับ ถึงแม้มันจะมีตัวละครเยอะมากก็ตาม แต่ว่าตัวละคร Fate อะสำหรับผมมาดีไซน์ชุดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ไม่เหมือนกับอาร์คไนท์อาซูเลนหรือว่าฮองไคอะไรประมาณนั้น มันไม่ค่อยกินใจเท่าไหร่ในการออกแบบดีไซน์ตัวละครนะสำหรับผม อันนี้ก็จะเป็นโทนหน้าตากล่องนะครับ กล่องก็ใหญ่พอสมควรอยู่เนาะด้านหน้าก็จะมีตัดเปิดพลาสติกนะครับ ด้านข้างก็มีปีไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ด้านหลังก็จะมีรูปนางนะครับ แล้วก็อีกด้านก็จะมีรูปนางเต็มๆเลยก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากโทนกล่องก็คือสไตล์เรียบๆดีสีเทาตัดแดงนะครับคุมโทนนางได้ดีอยู่ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูความพิเศษงดงามของสายพันธุ์ดาร์กช็อกโกแลตชนิดนี้กันดีกว่าครับ ช่างเป็นผลดาร์กช็อกโกแลตที่สวยงดงามมากจริงๆครับ เป็นผลที่เรียกว่าโคตรเบิ่มๆแน่นเกรด high-end สุดๆ และเรียก detail อยู่ในเกรดพรีเมียมพร้อมส่งผลออกไปให้แด่พ่อค้าทุกคนนะครับ มาดูส่วนใบหน้านางกันก่อนแล้วกันนะครับ เรียกว่าใบหน้านางเนี่ยทำออกมาได้สวยกินใจสุดๆ โคตรยิ้มกระชากใจครับ เรียกว่ารายละเอียด detail สวยโคตรแบบเป๊ะๆเลยครับ เรียกว่าทำออกมาได้มีมิติมีอารมณ์สุดๆครับ ใบหน้าค่าตาของผลดาร์กช็อกโกแลตชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นผิวดาร์กช็อกโกแลตแน่นอน ในตาสีฟ้าขนตายาวสีดำ จมูกโด่ง และยิ้มกระชากใจฟันขาวสุดๆ เรียกว่ารอยยิ้มนางเนี่ยมุมปากเนี่ยก็จะมีการเพเยอขึ้นด้วยทำให้ดูแบบยิ้มแบบเร้าใจเร้าใจสุดๆนะครับ มาดูผลที่ปกคลุมผลดาร์กช็อกโกแลตชิ้นนี้กัน ก็จะเป็นขนสีขาวนะครับทั้งหัวเลยเป็น PVC ขุ่นนะครับไม่ใช่พลาสติกใสหรือพลาสติกทึบเนาะเป็นสีขาวทั้งหัวเลยครับมีการมัดปลายผมนะครับทำให้ยาวเฟี้ยลงมา เรียกว่าการเก็บรายละเอียดของผมสีขาวนางเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้ดีมากหรือแย่เกินไปนะครับปลายผมก็จะมีแหลมบ้าง แต่อาจจะไม่ได้แหลมมากนะครับและก็รอยต่อระหว่างเส้นผมนี้ก็อาจจะมีบ้าง 1-2 เส้นนะครับไม่ได้เยอะอะไร ส่วนการเก็บ detail สีจุดเปิดเลยแต้มสีอะไรเงี้ยมีก็มีนิดเดียวนิดนึงไม่มีอะไรมากนะครับ มันอยู่ในจุดที่มองไม่เห็นเท่าไหร่เนาะ ก็ถือว่าโอเคในการเก็บรายละเอียด detail หัวนะครับ นอกจากนี้บนหัวนางนะครับก็มีหูด้วยนะครับ มีหูคนแล้วนะครับ ก็มีหูอะไรอีกไม่รู้ว่าหูกระต่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มีหูอยู่บนหัวของนางอีกที2อันเนาะ ด้านในหูนางนะครับก็จะมีเหมือนเนื้อสีชมพูหน่อยนะ เหมือนเนื้อของหูสัตว์นะครับที่ข้างในเนาะมันก็จะมีนิดนึงนะครับทั้งสองข้างเลย พร้อมกับด้านหน้าก็จะมีเกาะหน้าผากตรงของนางนะครับ เรียกว่าเป็นผลดาร์กช็อกโกแลตที่มีเปลือกหุ้มสีขาวน้อยชิ้นมาก เรียกว่าเป็นเปลือกหุ้มสีขาวที่พร้อมเข้าสู่การฟาดฟันแก่ศัตรูเลยนะครับ เป็นเกาะสีขาวนะครับ ตัดลายสีดำลวดลายบนเกาะช่วงบนก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เรียกว่ามีการเปิดโชว์แบบ front top ให้เราโชว์กันแบบเบิ่มๆเลยครับ เรียกว่าเป็นผลดาร์กช็อกโกแลตที่แบบใหญ่ไปละโคตรเบิ่มมาก โคตรเบิ่มแบบเบิ่มๆเลยอ่ะ ดีใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เปิดโชว์เป็นชุดบิกินี่เลย บิกินี่แล้วก็มีเกาะอยู่แค่ช่วงตรงต้นขาแค่นั้นเองนะครับ ในช่วงของเนื้อช็อกโกแลตส่วนที่อร่อยที่สุดนะครับก็เรียกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเก็บลวดลาย detail อะไรได้ดีสุดๆนะครับอาจจะไม่ได้มีซิกแพคแต่ก็คือเก็บลายสวยมากครับพร้อมกับมีลายช็อกโกแลตพิเศษอีกตรงกลางนะครับเป็นสีแดงลายตามเนื้อช็อกโกแลตนะครับมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับเรียกว่าเนื้อแน่นๆเลยนะครับของผลดาร์กช็อกโกแลตผลนี้นะครับตรงช่วงต้นขานางก็จะมีเกาะอยู่นะครับก็เป็นเกาะสีขาวตัดสีดำนะครับแล้วก็จะมีลวดลายสีเงินนิดหน่อยนะครับแซมบ้างประปรายพร้อมกับจะมีผ้าผูกผิวไหวนะครับอยู่ทางด้านขวาของนางเป็นผ้าสีแดงนะครับปลิวผิวไหวเลยและนางก็ใส่เหมือนแค่บิกินี่สีดำแค่นั้นเองนะครับในช่วงล่างแค่นั้นเองเรียกว่าเด็ดโดนมากครับช็อกโกแลตผลนี้โชว์ผลเนื้อดาร์กช็อกโกแลตข้างล่างอีกนะครับเรียกว่าโซโล่ยืนเท้าเดียวเลยถ้ามองจากมุมนี้นะครับเรียกว่าโอ้โหเนื้อช่วงล่างนี่แบบแน่นๆใช้ได้เหมือนกันนะเรียกว่าน่าจะเป็นส่วนที่อร่อยส่วนหนึ่งเลยนะครับของเนื้อดาร์กช็อกโกแลตผลนี้นะครับเรียกว่าแน่นๆเน้นๆครับบีบรัดแบบ เบิ่มๆแน่นๆเน้นๆจริงๆน่าทานมากครับมองมุมนี้คือแบบเบิ่มๆอ่ะเกรด high-end ครับยืนโซโล่ขาเดียวนะครับตามสโลแกนขาเดียวก็เสียวได้แม่งน่าเสียวจริงๆนะเพราะว่าถ้ายืนขาเดียวเนี่ยโอกาสที่มันจะเอ็นเอียงหรือหักก็อาจจะมีเหมือนกันแต่มันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับแต่เอ็นเอียงอาจจะมีแน่นอนครับในช่วงตรงระหว่างช่วงขานะครับก็จะมีเกาะเหมือนกันนะครับเกาะสีขาวตัดลายสีดำอะไรบ้างนะครับก็ตามปะปลายไปหมดเลยนะครับยาวจนถึงเท้าเลยก็เรียกว่าเป็นเท้าที่แบบเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนลอฟเฟอร์ส้นสูงนิดนึงนะครับในส่วนของรายละเอียดเกาะทั้งตัวนางเนี่ยก็ถือว่าทำได้โอเคอยู่นะครับไม่ค่อยมีจุดเปิดเลอะแต้มสีออกมานะครับก็คือถือว่าเก็บงานได้โอเคอยู่และทั้งสองข้างก็จะถืออาวุธนางไว้นะครับมือซ้ายเนี่ยก็จะถือโล่ไว้นะครับโล่กัปตันอเมริกายุคสมัยโบราณจะเป็นโล่สีขาวนะครับตัดลายสีทองดำก็จะถือไว้ที่มือซ้ายนะครับส่วนมือขวาถือหอกยาวนะครับเป็นหอกสีขาวตัดลายดำทองเรียกว่าพร้อมจ้วงคนที่จะมากินผลดาร์กช็อกโกแลตผลนี้นะครับเรียกว่าของดีเลยล่ะก็มันของดีนะยืนอยู่บนฐานนะครับจะเป็นฐานวงกลมที่ไม่ได้กินที่มากแต่ท่าทางโคตรแดกที่นะครับเรียกว่าความสูงอ่ะมันกำลังโอเคไม่ได้กินที่มากแต่ด้านยาวเนี่ยของนางเนี่ยแม่งคือโคตรกินที่นะครับโคตรกินที่ของแท้เลยครับบอกเลยหอกโคตรแดกที่ครับฐานนะครับก็จะเป็นฐานวงกลมที่จะมีความนูนขึ้นมานะครับจะเป็นฐานขอบนอกสีทองนะครับและพื้นด้านในสีดำตัดลายสีทองอีกทีนึงลายจะทำออกมาได้ค่อนข้างสวยในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้แบบมีตัวอักษรหรือวูวาอะไรมากแต่ก็คือจะเป็นลายเหมือนดอกไม้นะครับทุกด้านเลยแล้วก็ลายสีทองตรงกลางเนี่ยจะมีความนูนขึ้นมาจากสีดำอีกนิดนึงนะครับไม่ได้เป็นลายพื้นหรือแค่เป็นภาพสีแค่นั้นนะครับไม่ใช่มันจะมีความนูนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นฐานสวยๆโอเคเรียบง่ายดีครับเรียกว่าโดยรวมของดาร์กช็อกโกแลตผลนี้จากเรื่อง Fate นะครับเหมาะแก่การซื้อไว้ครอบครองอย่างยิ่งเลยนะครับราคา pre-order นางนี่ก็สนนอยู่แค่ราวๆ 6,000 กว่าบาทแค่นั้นเองก็ถือว่ารายละเอียด detail ในส่วนต่างๆจัดเต็มมากครับโดยเฉพาะเนื้อดาร์กช็อกโกแลตในช่วงท้องนะครับแล้วก็ช่วงล่างต้นขานะเรียกว่าเนื้อแน่นๆเน้นๆเลยครับควรจะมีดาร์กช็อกโกแลตเก็บไว้อีกสักนางนึงใครชอบของดำๆนะครับก็หาเก็บกันได้ถือว่าเป็นงาน Fate ตัวแรกของผมที่ถือว่าโอเคอยู่แม้มันจะออกมาปีกว่าแล้วก็ตามไม่ได้รีวิวสักทีนึงก็เดี๋ยวรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวผมไปถ่ายลง Twitter ให้ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ